ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม อยู่กับผมโคมิฟูจิวาระซังอีกแล้ว แล้วในวันนี้ผมก็หายไปนานอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม กูหายไปนานเพราะว่าอะไรรู้ไหม หลายๆคนก็จะน่าจะรู้ดีว่ากูหายไปนานเพราะอะไร สาเหตุที่กูหายไปนานก็เพราะ กูมีอะไรจะพอกูบอกให้มึงฟังวะ <laughs> คืออันนี้กูไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นเหมือนกูบ้างที่แบบ ความคิดบุกทองความคิดเชิงลบอะไอ้เหี้ยแบบ คิดลบๆไอ้เหี้ยแบบ ประมาณว่า มึงไม่รู้จะทำเหี้ยอะไรวันๆไม่ทำเหี้ยอะไรมึงก็มาด่ากูว่าเฮ้ยคุณโคมิฟูจิวาระไม่ทำเหี้ยอะไรเลยมึงไม่ทำเหี้ยอะไรเลยวันๆมึงก็เอาแต่ถ่ายคลิปนั่งตัดต่อคลิปขับรถดิฟไปเรื่อย ไอสัตว์ มึงด่ากูอย่างงี้มึงรู้ไหมว่าความที่พวกมึงด่ากูแบบเนี้ยกูก็ไม่ได้อยากจะบอกอะไรพวกมึงหรอกสั้นๆกูแค่จะบอกว่า มึงไปคุยกันตั้งนานไอ้เหี้ย <laughs> ด่ากูทำเหี้ยอะไรแล้วก็มาแซวมาด่ากูกูก็เลาะกูอย่างนั้นนะไอ้เหี้ยเลาะกูแบบเลาะไปเรื่อยไอ้เหี้ย เอาจริงๆกูอยากจะพูดในเรื่องสิ่งที่กูอยากจะพูดมานานก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของคนอวดรวยไอ้เหี้ย กูเจอบ่อยครับคนอวดรวยกูก็รวยเหมือนกันไอ้เหี้ยรวยเหมือนกัน ไม่ใช่ว่ากูเป็นคนรวยแต่กูก็แบบไม่ได้อวดเหมือนพวกมึงไงพวกมึงอวดกันนะมึงอวดทำเหี้ยอะไรกูจะอวดให้ชาวโลกรู้ทำไมรวยก็รวยแบบลับๆดิเหี้ยไม่ต้องไปรวยอวดชาวบ้านชาวช่องให้เห็นหรอกไอ้เหี้ยมึงก็ว่ากันไปนะ ไอ้เหี้ยมึงเวลามึงมีตังค์มึงจะไปซื้ออะไรล่ะ <laughs> มึงซื้ออะไรเดี๋ยวแม่งก็จะบอกว่าเฮ้ยเงินซื้อความสุขไม่ได้ซื้อความสุขมันซื้อได้ไอ้เหี้ยซื้อความสุขได้แต่มันซื้อได้ไม่หมดทุกสิ่งเว้ยไอ้เหี้ยมึงเข้าใจปะ มึงเข้าใจปะ มึงเข้าใจปะแบบเงินมันไม่สามารถซื้อความสุขได้ทุกสิ่งเว้ยแต่มันซื้อได้จริงๆเอาตรงๆ หลายคนสงสัยว่า มึงโคมิฟูจิวาระมึงลงสมัครสจด้วยเหรอใช่กูเองลงสมัครสจโคมิฟูจิวาระ number one <laughs> สจโคมิฟูจิ number one เหี้ย ไม่แล้วก็อะไรนะ ที่มันจะบอกว่า ไอ้รวยก็ไม่เห็นมีความสุขอะไรเลยจนมีความสุขจะตาย ไม่เป็นเหี้ยอะไรกันนักหนาอะไรเหี้ย แล้วมึงจะหวงหาอะไรกับสวัสดิการคนจนวะเหี้ยกูก็ไม่เข้าใจจะหวงหาอะไรกับเงินสวัสดิการคนจน ไอ้เหี้ย จะมาหวงหาอะไรกับเงิน10,000ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้เลย10,000ไอ้สัตว์กูก็ไม่ได้10,000ไอ้เหี้ย โอ้ยนี่แหละคือปัญหาของชีวิตและก็การที่พวกมึงคิดอะไรแบบนี้มึงก็จะถามว่า ไอ้เหี้ยโคมิฟูจิวาระมึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงวันๆมึงก็ไม่ทำอะไรเลยนะมึงก็เอาแต่ ถ่ายคลิปไปเรื่อยขับไปมึงทำไปเรื่อยขับรถดิฟไปเรื่อยขับฮีโน่โปรเฟียเทวีเดวิลไปเรื่อยเปื่อยวันไปวันๆมึงก็คือทำงั้นแหละไอสัตว์กูก็ไม่ได้แปลกใจเลยนะที่พวกมึงมาด่ากูแบบเนี้ยมาว่ากูแบบเนี้ยแต่ที่แน่ๆคือมึง <sighs> กูขอแบบสั้นๆนะ คือมึงเลิกกวนตีนกูได้ไหมครับไอสัตว์ มึงเลิกกวนตีนกูได้ไหมเหี้ยแม่งเอ้ย มึงเลิกกวนตีนกูได้ไรเวรมึงอย่าให้ ส้นตีนเต็ม มึงอย่านะ มึงอย่าให้ส้นตีนเต็มหน้ามึงนะไอสัตว์ ไม่งั้นมึงอาจจะเละ เละไปแดกข้าวต้มในโรงพยาบาลได้ไอ้เหี้ย <laughs> เละไปนอนเละแดกข้าวต้มในโรงพยาบาลไอ้เหี้ย <laughs> มึงเหี้ยแล้วก็บอกว่าเฮ้ยโคมิฟูจิวาระแม่งมึงแน่จริงหรือเปล่า มึงคุยอะไรหรือเปล่าไอ้เหี้ยมึงแบบมึงไม่แน่จริงว่ะแม่งไม่แน่จริงไอ้เหี้ยโอ้ยไม่แน่จริงอย่ามาพูดเออมึงก็กูก็บอกเหมือนกันนะถ้ามึงอะสมองไม่ถึง 84,000 เซลล์มึงอย่ามาพูดนะไอ้เหี้ยมึงไม่สมองไม่ถึง 84,000 เซลล์เนี่ยมึงอย่ามาพูดนะไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ย ไม่ต้องมาพูดครับไอ้เหี้ย <laughs> โอเค ก็ไม่รู้จะเล่าอะไร เพราะตอนนี้กูจะเล่าต่อ อ่ะ เล่าต่อไอ้ต่ออีกเลยอ่ะ กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมพวกมึงถึง มองกูอย่างนี้วะ กูแบบ กูไม่ได้ทำอะไรผิดนะเว้ย แต่กูแบบ แค่อยากจะรู้ว่า ไอ้เงินสวัสดิการคนจนเนี่ยมึงจะหวงหาอะไรกันนักหนาอะไรเหี้ย มึงก็บอกว่ารวยก็ไม่ได้มีความสุขอะไร จนมีความสุขจะตายเหี้ยเราถามว่ามึงจะหวงหาอะไรกับเงินสวัสดิการคนพิการคนจนไว้เหี้ยมึงจะไปทำเหี้ยอะไรมึงก็ไปตัดแขนตัดขาทิ้งดิเหี้ยแม่งเป็นรอสวัสดิการ คนพิการเหี้ย ไอ้เหี้ยสวัสดิการคนพิการไอ้เวร เฮ้ยกูนี่มันเหี้ยอะไรวะที่แม่ง กูไม่อยากจะพูดไอ้เหี้ยแบบเป็นเรื่องที่เหี้ยมากไอ้เหี้ยแบบไอ้เหี้ยแล้วก็มาหวงหาแต่เงินสวัสดิการคนจนไอ้เหี้ยแล้วก็แบบมึงก็อะไรเงิน10,000กูยังไม่ได้เลยไอ้เหี้ยคิดดู กูทำงานแทบตายอะสุดท้ายกูก็รวยจนถึงทุกวันนี้กูก็รวยแต่เงินกูหายไปไหนล่ะ กูไม่เอาออกมาใช้ไอ้เหี้ยกูแค่พูดแค่นี้แหละไม่เอาออกมาใช้ไอ้เหี้ยแม่ง เอาละงั้นถ้าไม่มีอะไรงั้นผมไปก่อนละบ๊ายบายฝากคลิปนี้ไว้ให้ถึงคนที่แบบมันว่ากูนะว่า มึงมาว่ากูบอกมึงก็ทำได้แค่นี้แหละบอกเลย กูไม่ได้ทำแค่นี้ กูอาจจะทำเยอะกว่ามึงด้วยแล้วกูอาจจะรวยกว่ามึงด้วยแต่กูไม่อวดหรอกไอ้เหี้ยฝากไว้ให้คิดนะครับ ไปละไซโยนาระบ๊ายบายโยโรชิกุโอเนไงชิมัส